สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้าแวะมาชมมารับฟังช่องช้างเผือก Official นะครับ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อได้นำคลิปดีๆนะครับ ก็ไม่กี่วันนะครับ ก็ เป็นวันปีใหม่นะครับ สองสามวันนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ ในการดู ครับ ในการท่องเที่ยวเดินทาง กันนะครับ เที่ยวปีใหม่นะครับ ขอให้มีความสุขพระคุ้มครองนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้นะครับได้นำพระดีๆนะครับ พระกรุบ้านกร่างนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีเนื้อดินนะครับ พระขุนแผนนะครับ ซุ้มซุ้มเถาวัลย์เลื้อยนะครับ อีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ที่อยู่ในกรุนะครับ ที่หายากนะครับ ก็เจมินก็ได้ หุ้มเคลือบมาแล้วนะครับ ครับ อันนี้นะครับ ซุ้มเถาวัลย์เลื้อยนะครับ อีกหนึ่งพิมพ์นะครับ พระกรุบ้านกร่างนะครับ ที่หายากนะครับ พุทธคุณนะครับ เด่นในเรื่องเมตตามหานิยมนะครับ สาว ครับคนรักติดนะครับ มีคนมาพูดคุยพูดจาเจรจาค้าขายด้วยนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ มีพร้อมนะครับใน ตัวองค์พระนะครับ ผ่านการปลุกเสกนะครับ ในสมัย พระนเรศหรือพระนเรศวรมหาราชนะครับ ทำเพื่อแจกทหารนะครับ แต่เด่นๆนะก็คือนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ เป็นพิมพ์ที่หายากนะครับ ดูใบหน้าก่อนนะครับ มีหูมีตาครบนะครับ การทรงพระนะครับ นี่มันแตกไปหน่อยนะครับ ได้มานะครับเนื้อส่องดูเนื้อนะครับ เนื้อนะครับ เนื้อจะขาวนะครับ มันจะเป็นเนื้ออย่างนี้นะครับ ครับ รูปทรงก็ได้สัดส่วนดีนะครับ เป็นพิมพ์ที่หายากอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระที่มีงานศิลปะที่สวยงามนะครับ หาดูได้ยากนะครับ รูปทรงนะครับ พระหนาจะประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ หรือประมาณสิบมิลนะครับ การไล่การตัด ด้วยไม้ไผ่นะครับข้างๆจะเห็นเลื่อน ร่องรอยนะครับ มวลสารนะครับ บ้านกลางนะครับ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับที่หายากนะครับ นะครับ เห็นเด่นชัดเลยนะครับ พระที่หายากดูยาก หายากนะครับ การผสมมวลสารต่างๆนะครับ การฝากกรุนะครับไปที่ต่างๆนะครับ พระแต่ละพิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับ ความหนาความบางนะครับไม่เหมือนกันนะครับพระ น้ำหนักด้วยนะครับว่าไม่เท่ากันนะครับ ช่างก็ ต้องใช้กรรมวิธีที่ ไม่ซับซ้อนนะครับกับเทคโนโลยีมาสมัยนี้นะครับ อายุของเนื้อพระนะครับ ที่ครับ แสดงว่าเกิดการ กัดกร่อนหรือหลุดร่อนของเนื้อพระนะครับของมวลสารนะครับ ก็ดูได้ยากนะครับ อายุพระก็ หนึ่งพันปีขึ้นไปนะครับ การกดพิมพ์ของพระก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ แสดงถึง ศิลปะนะครับของช่างครับต่างๆนะครับที่ สร้างสรรค์ออกมานะครับ นี่คือพระยอดนิยมของเมืองไทยนะครับ พระเนื้อดินกรุบ้านกร่างนะครับพระขุนแผนนะครับ ก็เป็นที่นิยมนะครับ มีการส่งประกวดกัน ทุก จังหวัดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับช่องช้างเผือก Official นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อนำคลิปดีๆครับมาลงนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ